สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราตื่นแต่เช้าเลยตีห้า เราจะขึ้นภูทอกไปชมทะเลหมอกของเชียงคานกัน ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถ เพราะว่าต้องนั่งรถขับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปเลย มันเหมือนเป็นทางขึ้นเขาเลยนะครับ
สองข้างทางก็มี ของขาย
สองข้างทางก็จะมีร้านค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ร้านอาหารเต็มไปหมดเลย คนเยอะมาก
เคยเคยไปอ่างขางไหม ไปไหม ตรงไปหน้าหนาว
<laughs> นี่นะครับ เราต้องนั่งรถขึ้นไป ภูทอกทะเลหมอกเชียงคานเราจะไปซื้อตั๋วขึ้นภูทอกกันนะครับ กำลังซื้อตั๋วอยู่นะครับ สิบแปดคน
เพิ่มอีกหกค่ะ
เพิ่มมีหกเลยนะครับ
ใช่ หกคนค่ะ มาด้วยกันแหละ สิบแปดคนสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
ครับเรียบร้อย
อ่ะคนละใบรวมตัวเลยได้ไหมคะสิบแปดอ่ะ
ตอนนี้ก็จ่ายค่าตั๋วไปแล้วนะครับ มันก็จะคล้ายๆรถขึ้นเขาคิชกูฏนะทุกคนเป็นรถกระบะ แล้วเขาก็ทำที่นั่งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ
เอาใครจะเอาภาพไหน กันละกี่คน
นี่นะครับ เราเรากำลังจะขึ้นรถ
แดงมาขึ้นไปแดง
ได้เอาหนึ่งมาขึ้นข้างบน ข้างหน้ายังไม่เต็ม
ไปขึ้นรถกันเลย
ไปขึ้นรถกันเลยมาเลย
เฮ้ขึ้นรถเลยตามพี่รถไป
คันละแปดคนนะคะ
เดี๋ยวนะแดงไม่ว่าจะให้เหลือไปนั่งข้างหน้า
อันนี้เราก็กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
ขนาดไปเขาที่จะกูด
นี่นะครับทุกคนรถขับออกไปแล้วนี่เราก็จะขับขึ้นไป
ไอ้ดำมีไหม มีไหม
ทางข้างหน้าอย่างนี้นะครับ
ไม่ถอยแม่ละ อุ้ยอากาศ
นี่ข้างหลังก็จะขับตามมา
แอบที่
เพื่อนทางอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าตีห้ากว่า
ได้
ทางนะครับ คล้ายๆเขาคิชกูฏเลยแต่ว่าทางอาจจะไม่ชันเท่าที่
อันนั้นมันชันนะ ไม่อยากพาไปภูชีฟ้าจังเลยว่ะ
คนหมอกลงหนามาก
นี่ไม่ใช่หมอกนะคะ
<laughs> ไม่ใช่หมอกนะฝุ่น
คุณคุณจากรถคันหน้า
ไม่ใช่
ฝุ่นหรอกไม่ใช่ฝุ่นหมอกจริงๆเพราะว่าถนนมันเป็นถนนมันเป็นลาดยาง
อ๋อ
เออมันไม่ใช่
เป็นหมอกอะครับถนนเป็นลาดยางแล้ว
หมอกหมอกหมอกค่ะจับหมอกจับหมอก
ไม่ใช่ฝุ่น
หมอกหอย
เพื่อนๆ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
ถึงกิโลอยู่
เรากำลังจะลงรถกัน
มากันไปดูหมอก อ่าต่อไปไปดูหมอก
ทุกคนตอนนี้เราลงรถกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ทางด้านนี้เลยทะเลหมอก ของภูทอก คือในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นอะไรนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยหมอกลงเยอะมาก ทางขึ้นเขาจะเป็นถนนลาดยางนะครับ อย่างดีเลย ไม่มีฝุ่นนะครับ อากาศเย็น นี่ตรงนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปกันตรงหลักกิโลนี้ อาจจะมืดนะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศ รอบๆ มืดหน่อยนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ มาดูทะเลหมอกแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้หมอก หนามาก
เข้ามาตรงนี้หนึ่งเนี่ย ถ่ายต้นไม้
นี่นะครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ อืม ค่ะเปลี่ยนเลน
ตอนนี้นะครับหมอกลงหนามากรอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ใช่ เออตายาวนี่มันต้องใส่แว่นอยู่แล้ว คือก่อนที่จะผ่านะ มันจะมอง อะไร
อืม ตรงนี้เขาจำกัดน้ำหนัก สามสิบ คนด้วยนะครับ บรรยากาศรอบๆคนเยอะมาก แล้วก็หมอกนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ตอนนี้หมอกลงหนามาก คนก็เยอะด้วย เขารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับผม แล้วก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะเลย นี่นะครับ เป็นจุดถ่ายรูป ทะเลหมอกภูทอกเชียงคานนะครับ เพื่อนๆดูบรรยากาศ ทุกคนดูตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
แต่เห็นแต่หน้าเห็น
หมอกลงหนามาก
ณเวลานี้กี่โมงแล้วคะ
มองไม่เห็นเอามายืนตรงนี้ก็ได้
เริ่มเห็นภูเขาแล้วนะครับ
เอามาเนี่ยอ๋อบางคนอื่นก็ไม่ไม่ข้างหลัง
กี่โมงแล้วคะ
ไม่เป็นไรหนูหนูลงมาตรงนี้ก็ได้ อันนี้หนูมาตรงนี้ก็ได้
เจ็ดโมง
นี่นะครับ สวยมาก ตอนนี้หกโมงสิบห้านะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับทุกคน นะครับ โดยรอบ
เห็นไหมลูก เห็นไหมหนูเห็นไหมกดกดเบาๆกดเบา
สวยมาก
เริ่มเห็นเขาแล้วเนี่ย สาธุ
ๆน่ารักจริงๆเลยแต่ละคน มาจากที่ไหนอะคะหรืออยู่ที่นี่ พระอาทิตย์สองดวง ซ้อนกัน โอ้โหถ่ายสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ทุกคนตอนนี้เราดูพระอาทิตย์แล้วก็ทะเลหมอก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะนั่งรถลงไปข้างล่างแล้วนะครับ สวยมาก ตอนนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปสกายวอล์กกันต่อนะครับ ที่เห็นเนี่ยหมอกทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน
ไปรอ
เหลือกี่คน
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย เออเดี๋ยวเขานั่งชอบนั่งตรงนี้บรรยากาศดีไปเลย มาครบหรือยังอ่ะ
อ่าสปกบอกมือ
ไหน
นี่ไงครับ
ลอง
อืม
มาครบหรือยังพวกเรา ไหนแอลอ่ะ เออไหนลองเหรอลองนบเหรอ
นี่นะครับ ตอนนี้เรานั่งรถ ลงมาจากภูทอกแล้วนะครับ จะโซซัดโซเซหน่อยนะครับ ก็จะมีคนรอ
อ๋อก็ตาม
ขึ้นเยอะเลยครับตรงนี้
เขาก็ไปดูหมอกนะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเรา
ครับเดี๋ยวเราลงรถกัน
ถ้าถ้าอยากเห็นพระอาทิตย์ตกตอนนี้ต้องไปแหลมพรหมเทพ
นี่ก็จะเป็นร้านค้าเกี่ยวกับผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับทุกคน
สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องด้วย สวัสดีครับ